สวัสดีครับวันนี้จะมาเล่น Roblox ที่ชื่อว่า Bear กัน เพื่อนเปลี่ยนเป็นผู้หญิงไม่ใช่อะไร อะไรไม่เป็นไรหรอก ได้แต่เขา แบบนี้ดีไหม dating page ไม่สนุกเลย เพื่อน กลัวได้เลย เจอหมีต้องเขียนว่า
Here
ใครเป็นหมี เจอหมีต้องพูดคำว่า bear is noob ถ้าเพื่อนเป็นหมีแล้วก็พูดว่า bear is noob เหมือนเดิม เราไม่หวั่นนะ
One
หมี
Naira.
เงียบจัด ไม่ฟัง เอาเยอะ นักเจนเดอร์เข้ามา แบบนี้ไหม โอ้ดีเพื่อน ไปนั่นหอตัดสิน แต่อันนี้ชื่ออะไรเรายังไม่รู้เลยนะ เราลืมดูไอ้บ้า โอลิเตอร์ แฮกเขียนตัว A ผิดอีกไอ้บ้า ถ้าแฮกคือไปขโมยรหัสเขา ถ้า Exploiter คือ โกง ไมซัพพอร์ต เซอร์ไวเวลเหรอ เดินบีแบน มืด นูบ เขียนว่า bear is noob ตายเหรอ เพื่อน ไปจริงๆเหรอเพื่อน ใช่ มันไม่มีแฮกเกอร์ มีแต่ Explorer ตายไปทีละนิด อืม ได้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  ใช้วิธีการเล่นในเท้าอำเฮงพอเราเทพอยู่ นะ หอชีส เพื่อนไม่เทพ Power of Hell กระโดดขึ้นมาไม่ได้นะ ถ้าเทพเรื่อง ปีนี้มา What เจอหมีแล้วเหรอ นานี้ Yes now กินชีสไหม ชีสเรืองแสง บอกเพื่อนนะ ชีส นับแบร์ท็อกซิกใส่หมีครับผม มันก็เรียกว่าการเนี่ยเยอะเย้ย แล้วมันก็จะมา อืม ลอยอยู่บนยอดสูง He is explorer.
นูบเขียนหน้ามันแดงครับผม รอวันเวลาที่หมีจะมาครับผม เราถึงจะปล่อยตุ่มไปใส่ หยุด พูดตอน หมีมา นูบ ว้าวเรืองแสง ชีสเรืองแสง สามทับเจ็ดละ วี อาร์ at the top นะหมี กับซีสเรืองแสงด้วย อ่ะทุกคน ซีสเรืองแสง ไอ้โปลิเตอร์ยังไงเรายังไม่รู้เลยนะ ไอ้โปลิเตอร์นะถ้าเห็นชัดเจนก็น่าจะแบบกระโดดหรือบินได้หรือว่าเวลามันลดเองก็ได้นะครับ มันถึงจะรู้มันถึงน่าจะแน่ใจ ซีเวดโดเมนไหมเพื่อน ซีเวดโดเมนโดเมนซีเวดโดเมนโอ้ด่านนี้ก็ได้ด่านนี้ก็ได้ครับด่านนี้ก็ได้ครับ โอเค นู เขียนโอยาวๆเลย อะอะไรวะ อ๋อ เนี่ยค่ะขึ้นย่อ มาเลยเลยเพื่อน ทำไมอ่ะ ตูน ว่าว่า bear is noob ถ้าได้เป็นก็จะโดนว่าว่า bear is noob ถ้าได้เป็นก็จะโดนว่าว่า bear is noob นะเพื่อน อย่าพยายามเป็น ชีส ซีส Bear is noob. Bear is noob. I want you sit. Challenge Bear is three Bear is noob. อะไรวะ แต่คนไทยชอบพูดภาษาอังกฤษ เราจะพิมพ์อะไรให้ดู อะไรครับ คืออะไรอีก อ๋อคือสี คือสีมันดิ ตรงนี้ไม่มี เอ้ยนี่ไง Q B L O P U Q B L O P U Q B B L Yes completed. Bear is noob. เจอหมีแล้วต้องพูดว่า bear is noob เข้าใจไหม นะทุกคน เป็น challenge หลัก เป็น challenge ของวันนี้ ต่อไปอาจจะกลายเป็น Bear is noob ทำทาเวลาทำทาสีเสร็จมันก็จะมีเสียง ปิงปองปิงปอง พอพูดเมื่อกี้นี้ ไม่เป็นไรหรอก ไว้ไก่ ต้อง ไม่ใช่หรอกอันนี้ปิงปองปิงปองเฉย เรียกง่ายๆคือเสียงกระดิ่ง แบบพิชสูง Bear is noob noob ยาวเลย ยาก็คือตายเอง มา มาจบ มาจบคลิปเพื่อน รายการนี้ก็จบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยถ้าพาเชียงใหม่ที่ซักนาเคแต่ตอนนี้พี่ต้องขอตัวไปก่อนบ๊ายบาย <laughs> เพื่อนนะ